สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนก็มีเคล็ดลับการดูแลสุขภาพผิวมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีอยู่2อย่างด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นสบู่นะคะ กับตัวสครับผิวนั่นเอง นี่ค่ะ2ตัวนี้เลยเห็นไหม สบู่นะคะ ผสมกับโสมกาแฟ แล้วก็ตัวสครับผิวนะคะ ตัว Coffee Scrub นั่นเองนะคะ เดี๋ยวแอนจะมาบอกวิธีการทำแล้วก็วิธีการใช้ให้ฟังนะคะ แล้วก็คุณสมบัติค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็จะเริ่มพูดด้วยตัวนี้นั่นเอง ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สบู่เป็นอย่างนี้นะคะ มันผสมกับโสมกาแฟนั่นเอง หอมด้วยนะคะ ใช้เช้าเย็นนะคะ รับรองว่ามีผิวที่เปล่งปลั่งแล้วก็ขาวแน่นอนนะคะ ก่อนที่จะไปใช้ตัว Coffee Scrub นะคะ ถูตัวนี้ก่อนเลยค่ะ ถูให้สะอาดนะคะ พอถูเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มา ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวสครับผิวนั่นเอง วิธีการผสมทำยังไงบ้าง ก็คือมันผสมได้2แบบนะคะ ไม่ว่าจะผสมกับน้ำหรือผสมกับนมก็ได้นะคะ คนไหนก็อยู่ที่คนชอบนั่นเอง ก็ นี่เลยผสมกับน้ำนะคะ ก็ มันอยู่ที่คนชอบนะคะ ว่าอยากใส่ปริมาณน้ำที่น้อย แล้วก็ใส่ผงเยอะเนี่ย มันก็จะแบบหนืดๆนิดนึง หรือว่าถ้าไม่ชอบแบบหนืดมากก็แบบใส่น้ำเยอะหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ง่ายๆนะคะ ก็คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่ ถูสบู่ตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็นี่ชโลมด้วยสครับนั่นเอง จะสครับให้ดูนะคะ นี่เลย นี่สครับไปเลยที่ผิว อันนี้เดี๋ยวจะลองสครับแขนให้ดูก่อนนะคะ นี่ คุณสมบัติของตัวนี้มันดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันผลัดเซลล์ผิวเสียเนี่ยออกไป คือจากเซลล์ผิวเสียเนี่ย มันเกิดมาจากเวลาที่แบบว่าเราตากแดดมากๆ หรือว่าแบบคนไหนที่ชอบไปเที่ยวทะเล หรือว่าแบบ ตากแดดบ่อยเกินไปแล้วคือผิวคล้ำเสียอะไรเงี้ย คือมันจะคล้ำแบบเห็นได้ชัดเลยอะบางคนนี่แบบคล้ำแบบเป็นทูโทนเลยนะ แล้วก็แบบแบบผิวสุขภาพไม่ดีอะตัวเนี้ยคือถ้าเราสครับบ่อยๆอะสครับ2สัปดาห์เนี่ยติดกันอะรับรองว่าโอ้โหมีผิวใหม่ที่นุ่มชุ่มชื่นแล้วก็ขาวสวยแน่นอนค่ะตัวนี้นะคะ ก็ สครับเสร็จแล้วนะคะ ล้างออกนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้เห็นผลชัดขึ้นเนี่ยอยากให้ผิวดูเปล่งปลั่งมากขึ้นอ่ะ ก็ ถูสบู่ตัวนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนเสร็จนะคะ รับรองว่าจะได้มีผิวที่เปล่งปลั่งแล้วก็ขาวมีออร่าเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังไงก็ฝาก2ตัวนี้ด้วยนะคะ ใช้ดีจริงๆค่ะ ลองไปใช้กันดูนะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย